ไม่เจอ สี่สิบ ปีนึกว่าหายสาบสูญ ภาพล่าสุดเปีย วารุณีในวัย เจ็ดสิบ ปี ถ้าหากว่าพูดถึงการประกวดนางสาวไทย ถือได้ว่าเป็นการประกวดความงามรายการแรกของประเทศไทย ในยุคแรกเป็นกิจกรรมส่งเสริมงานฉลองรัฐธรรมนูญ ต่อมาก็เลยเป็นการคัดตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล เพื่อเผยแพร่เกียรติศักดิ์ของประเทศให้มีชื่อเสียงแก่นานาประเทศ ในขณะนี้นางสาวไทยทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรม รวมทั้งการท่องเที่ยว เพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่เที่ยวรวมทั้งวัฒนธรรมไทยให้มีชื่อเสียงทั่วโลกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมืองไทยจัดแข่งขันนางสาวไทยมาแล้ว สี่สิบสาม ครั้ง โดยมีผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวสยาม ห้า คน ตำแหน่งรองนางสาวสยาม สี่ คน ตำแหน่งนางสาวไทย สามสิบแปด คน และก็ตำแหน่งรองนางสาวไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ในขณะที่นางสาวไทยที่คนให้ความสนใจกันมากมาย นอกเหนือจากคนที่เคยเป็นนางงามจักรวาลสองท่าน ได้แก่อภัสราหงสกุล และก็พรทิพย์นาคหิรัญยกนก นั่นก็คือนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วารุณีแสงสิรินาวิน หรือเปีย เป็นนางสาวไทยคนที่ สิบเก้า ของประเทศไทย เป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด เธอเป็นคนที่ได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยถึง สอง ปีต่อเนื่องกัน เนื่องจากว่าในปีต่อมาสถานการณ์สงครามอินโดจีนอยู่ในภาวะรุนแรง โดยเหตุผลของความไม่เหมาะสมที่จะจัดงานสนุกสนานบันเทิง คณะกรรมการจัดงานวชิราวุธอนุสรณ์ก็เลยสรุปให้งดการประกวดนางสาวไทยไปหนึ่งปี นอกจากนี้เธอได้ร่วมกับนางสาวไทยรุ่นพี่ไปร่วมงานเอ็กโป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ญี่ปุ่น ทั้งยังร่วมประกวดนางงามจักรวาลในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยเป็นสาวสวยผู้มีอายุน้อยที่สุดของการแข่งขันในตอนนั้น ชีวิตในวันนี้ของวารุณีมีความสุขอยู่ที่การทำงานในธุรกิจของครอบครัว รวมทั้งการทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาที่ดีของตีทิพย์เตลาน ประธานกรรมการเฮสโกฟู้ดรวมถึงธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันนี้วารุณีได้ออกงานสังคมต่างๆมากมาย ได้แก่งานประกวดธิดาแรงงาน และงานประกวดนางงามต่างๆ คุณวารุณีก็คือเป็นนางสาวไทยตัวแทนสาวไทยคนเดียวที่ได้ไปมิสยูนิเวิร์สสองครั้ง ได้นางสาวไทย สองพันห้าร้อยสิบสอง ไปมิสยูนิเวิร์ส สองพันห้าร้อยสิบสาม เพราะนางสาวไทยจัดช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ในปีนั้นไปแล้วไม่ได้ประกวด ถูกส่งตัวกลับเนื่องจากอายุไม่ถึง สิบแปด ตามกฎกองแข่งขัน ในปีต่อมา สองพันห้าร้อยสิบสาม ไม่มีการจัดแข่งขันนางสาวไทย ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองไม่สงบ กองแข่งขันก็เลยส่งคุณวารุณีไปอีกครั้ง แต่ไม่ได้รับตำแหน่งใดๆก็ตาม และก็ปัจจุบันนี้เธอได้ใช้ชีวิตวัย เจ็ดสิบ ปีกับครอบครัวแบบเงียบๆ ไม่ค่อยเผยตัวออกสื่อ แถมยังได้หอบขันหมากสู่ขอสะใภ้ชาวญี่ปุ่นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรตินางงามอีกด้วยค่ะ